อันนี้อืมอีนางตื้นว่ะไปเธออีนางตื้นขนมหวานอืมอีอีนางตื้นบักบักขนมหวานบักขามชมกันเนี่ยอืมเนาะอืมร้องเพลงยืดอยู่แล้วอืมร้องดูผู้เดียวห้องกากกากด้วยอืม
ออกเลยนี่ สิออกเข้าไลน์อ้าย
เออขายยืดอยู่พอว่าฉันบ่ขายยืดจังได้เขาก็คือแถมเขาเหมือนกันแจกคุยกับมือเด้ออีนางอีนางตื้นวันที่สิบเอ็ดถือให้ต้องท่านอีนางก่อนขนมหวานบ่ ดาวบักขามชมมาเด้อบ่กินกินแต่บักขามหวานอืมเออให้แม่คู่นำแล้วเด้อพอว่าสั่งอืมแม่คู่ ดื่มก็นักน้อยอืมถวายองค์ปู่ด้วยอ่ะขอให้อึ้งนั่งตื่นขนมหวานมือฉกมือหลักมือฉกมือหวานเด้อเด้อทำมาขาดขึ้นเอาใจเริ่มจะเริ่มหางมือคือได้ อันนี้นางนวรัตน์บุรินทร์เจริญขอถวายร่วมทางนำอีพอเด้อสองหมื่นบาทว่าค่ะอืมมาคู่คืองั้นกับหอยกับแขนไปนั่งด้วยใจใช้คาถาใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเอออีฉันพอใจอืมในสิ่งที่อีฉันทำอีฉันเต็มใจในสิ่งที่อีฉันถวายอืมใครจะว่าอะไรช่างมันอืมใครจะว่าอีฉันน่ะปึกก็ช่างมันใครจะว่าอีฉันงมงายก็ช่างมัน เออฉันก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเหมือนกันฉันไม่ได้โง่ว่าฉันชื่อว่า เออฉันทำด้วยจิตด้วยใจอืมนี่แหละคนเฮาดื่ม
ครับปู่
ท้าทายด้วยจิตด้วยใจมันบ่ดื่ม
ครับ
ไม่ใช่การหลอกลวงใครเออคนที่ทำบุญเขาทำด้วยจิตด้วยใจว่ามีไผโง่และดื่ม
ครับปู่
มีแต่คนฉลาดประเทศชาติจังคือจะเริ่มเข้าใจว่า
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาพอไม่มีใครงมงาย ด้วยความเชื่อและความศรัทธาบารมีเขาก็เลยเกิดไงลืม
ครับ
อืมเออว่าได้งมง่ายหรอกอีพอว่าท่านหากอีพอทัดท่าอีพอเชื่อมั่นแม่คู่แม่คู่ผ้าคือผ้าขางผู้ขาดก็คือคือกันเห็นกับหูเห็นกับตาใครจะว่าช่างมันเออคนนั้นเมาอยากคือบ่อยากทางก็จะแหวงกัดว่าท่านเด้อเนาะอีนั่งหนาว่ามาว่าหลงเออขอให้อีนางนวรัตน์เออมือโฉกมือรักมือโฉกมือไม้อายุมันขวัญยืนแล้วเด้อทำมาค่ะคือเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ปัจจุบันชาติอืมต่อไปอืมต่อไปพบคุ้มข้างหน้าเข้ากับคือได้พอจะคืนดื้อๆแล้วเด้อด้วยบารมีเคยสั่งเขามาอ่ะไม่เป็นไรอืมค่อยเป็นค่อยไปเออเอฟที่ผ่านทางอีนางแตงโมมาอืมขอเป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้านครัวลูกอืมได้คือได้สั่งทำมาคู่นะลูกเนาะเออร้ายผู้ร้ายคนได้ร่วมมาเป็นหาบาทซื้อบาทร้อยสองร้อยไม่เป็นได้เออขึ้นไปแล้วลูกเด้อเพื่อปกคุ้มภายหน้าเพื่ออนาคตข้างหน้าเขานั่งอืมสะสมสร้างบุญไว้อืมให้เจริญเจริญทุกๆคนเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืม อันนี้ของใครอืม
ยานั่น
อันนี้นางสาวชยานันอืมโบราณอืมขอถวายรวมบุญเออให้แต่โง่น้ำว่าขันอืมค่าแต่โง่เขียนให้ว่าขันอืมอ่ะให้มือโขกมือหลักมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืม
สี่
อันนี้เอฟซีผ่านทางช่องยืมแล้วรวยอืม
ครับปู่
โรงงานว่านักมาแล้วเหมือนงานบางรู้เนาะยืมอืม
<laughs> ครับปู่
เออมันบางก็แบบพ่อขั้นบอกถึงมือแรงคือนะปื้อเก้ยว่าข้างลืมว่านะอืม
<chuckles> ครับปู่ <chuckles>
ไม่เป็นไรคอยเปิดคอยไปเด้อเด้อหลายผู้หลายคนเออรวมบุญกันมา
ครับ
ท่านลืมเราด้วยว่าท่านว่าอืมอ่าหายมือโขกมือหลักมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
ปิยพรถวายดอกไม้
อืมอันนี้ปือยพรพิมพ์วาปือถวายดอกไม้พร้อมปัจจัยสะสมทางบุญกับปู่ตาปู่ชีพระขาวเออขอให้อื้อนั่งล่ะพร้อมครอบครัวเด้อเด้อขอให้มือโขกมือหลักมือโขกมือมัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆอืมเอาไว้
ครับ
ดอกหมอกดอกไม้ว่าทำอืม
วิรัตสารผล
อืม
นายวิรัตสารผลนางอรดีสารผลพร้อมครอบครัวขอสะสมทางบุญเด้อพอเด้อเดือดใจใช้ศรัทธา ผู้ขามือปัจจุปัจจัยหน่อยแต่ว่าผู้ขาก็คือบ่เท่าว่าท่านต้องบุญไปเรื่อยเด้อลูกเด้ออ่ะให้เจริญเจริญธรรมะค่ะถึงเด้อลูกเด้ออ่ะ
กะตาค่ะ
ไม่แล้วก็ตั้ง
<chuckles>
กระตาห่างแล้วจังหน่อยอืม
เซาเป็นกระต่ายแล้วเนาะปู่
อีนั่งกระตาอืมผมว่ามันกล่องขี้ข้วยอืม เอออีนั่งกระตาขอคารวะอีพ่อถึงไม่ได้มาก็ส่งปัจจุปัจจัยมาสะสมข้างบุญทุกมื้อทุกมื้อนะพ่อนะถึงจากกระตาห้างก็ช่างมันเถอะพ่ออืม เออดูท้าท่าคือเกาผู้ใดคือว่าให้อีพ่อว่าโมโหผู้ขาเครียดคือหยัง ข้างว่าให้อีพ่อกูคำเอวลึกๆเลยเด้อด่าผัวกูว่าเครียดเท่าด่าอีพ่อกูดิว่า คักแน่เนาะอีนั่งกระตาเนาะออกหน้าออกตาเนาะอืมคักเนาะอืม ตั้งแต่ได้ผมเข้าไม้มานี่เว่าง่ายรู้ดิอืม
แก้ไปแล้วปู่
โอ้มือแก่เลยเด้อ เออขั้นหัวว่าข้าง ว่าได้ก็ขั้นว่าถามเขากูตายคักๆว่าข้างกูว่าแค่ความสวยกูว่าข้าง เออควายก็ตื่นไหมเรื่อง มาไว้ก่อนคือควายว่าทำมาก่อนอยู่ทั้งหัวคนว่าค่ะ ควายแห้งมากไหมว่าค่ะ
คันบ่แก้ออกบ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ปู่
ทำไว้นอนแล้วขั้นหัวก็เป็นควายหรือทั้งหัวว่ามันหาว่าควายเกิน ไปคือว่า คักแม่ว่าอีนักกระต่ายเนาะ เออก็เปลี่ยนคือเป็นกระตานั่นแหละมันก็เรื่องงงไปได้
นางหัวอยู่
เออนักหัวหลายว่าค่ะ เอองามมันงามตามหัวมันบอกว่าค่ะอืมกูขั้นหัวแล้วก็จะตายแล้วว่าค่ะ อ๋อคือเฮ็ดข่าวขาดเนาะ
เฮ็ดมาแพงเด้อปู่
แต่แม่รักก็คือขั้วใช้หัวกับของมันก็หนักอยู่นั่นน่ะเนาะมันก็หนักหนาไปเนาะ เฮ็ดมาแพงก็คือว่าแก่ให้เดี๋ยวเข้าผมอ่ะนะ
ให้ไว้จักสองมื้อ
ก็คือแรกก็จักของอาทิตย์เท่าว่าท่านว่า คือบ่มึงงานถึงจะนอว่าท่านว่าน่ะยืม
ครับปู่
ประหยัดค่าช่องผมไหม ก็ตายก็ขึ้นไปได้เนาะว่าถึงจงใช้ว่าที่สิบเอ็ดแต่พอบ่ไหวว่าท่าน มันขั้นก่อนว่าท่าน เออไปแก้เขาเลิกกระจายเออเออกำลังถือว่าเหลือผม เออคือจะโกนหัวค้อนอายุสมควร ว่าไปนะอือพอกระดาษแล้วค่ะ อ้าวขอให้อึนางกระต่ายหรืออึนางกระต่าย เออมือขบมือราบมือขบมือไม้อายุวันงานทุกขาพลังหึ่งหึ่งเรื่อยๆเด้อเด้อชักชมถามบุไปเรื่อยๆใจเย็น ได้หรือหรอ อันนี้นางละอองดาวชูถึงหน้านางสาวชลิสาอืมชลิสาอารังถือ
จ้า
ต้มมะขามเตี้ยโอ้ยคือเตี้ยแค่ไหน ป้าเมื่อวานเพื่อนคือนั่นคือ มึงนี่ แต่คบเบิ่งกัน ตั้มกะตั้มกะโด สูงกะสูงกะดอคือยังกับบ่พอดีจักอย่างจักแนวกันยังว่า
บ่
แต่แต่เมื่อว่าวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดก็เอาใหม่ตันปู่ ก็สิสูงแล้วเนาะ
อยากให้เจ้าเพิ่นก็บ่เอาเนาะ
มันคือคอยสูงคือเรื่อง
ครับปู่
แสดงว่ามันรังน้ำรังฝนเออ
ล้างน้ำปู่
เออใบเขียวเนาะอืมโอ้ บ่ขั้นสูงจังว่า บ่มี
มันแรง
บ่มีเหิมบ่รู้
น้ำบ่เพียงพอปานใดซั่นปู่
เหิมกับบ่เหิมโอ้ยมืออันนึงพ่อเหิมเหิมไปมั้ง มืออันนึงเหิมอยู่หรอก บ่เคยเออ ใครรู้ว่าเอาเกลือมาจำบ่ พันหกสิบบาทอีพ่อว่าค่ะขอทักถุงถางผมแล้วพอเด้อครึ่งหน่อยขอน้ำขาดแต่เท่าไรก็ดื่มเมื่อไหร่ลูก ขอให้อีนางละอองดาว พร้อมครอบครัวหรืออีนางแตงโมให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานเด้อลูกเด้อยืดขาขึ้นอีกจักหน่อยเด้อหวดหนาเด้อเออมันตำพวก
จ้าปู่
เออมันบ่ค่อยคุกปานใด
มันสิหนีน้ำบ่ได้แม่นบ่ปู่
เออจังว่ามันก็เหี่ยวมาจนหาโชคมาดำด้วย
ครับ สาธุสาธุ
เออคือเอาอีกรู้ได้พอมือได้ว่าค่ะ คือเอาอยู่บอกอีนางแตงโม
เมื่อวานให้สาม
<chuckles> จ้าปู่ว่านี่สามสิบ
เอามือนี้วันหยุดนี่ล่ะ
<giggles>
ว่าได้ไปโรงเรียนบ่แม่นบ่
จ้า
เออมือนี้วันหยุดเอาอย่างนี้อืม วันนี้วันหยุดเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อืม กินบ่เปลืองหรอกเนาะ
จ้าปู่
เออไปกินอันเรื่อง
ครับ
พักกันไปกินแก้วห่อนแล้ว
ครับปู่
เขากำลังฮิตไหม
กำลังฮิตติปู่
เขากำลังฮิตแก้วห่อน
ครับ
พ่อกับเขาจะเลยขึ้นเขาว่าแก้วห่อน
ปู่ว่าไปกินแจ่วฮ้อนนำติปู่
ว่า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 อยากกว่าถ้าเอาผักใช้หมอก็คือ มีอย่างขนลงขนลงขนลงตะไคร้กับอีหยังบ่ต่ำใช่วันนี้ เขาคือได้ออมก็ใช้ตะไคร้หมกจักว่าตะไคร้คือขิงไข่
ครับปู่
เออใช้ตะไคร้ใช้บักพริกตำใช้เรียกกระบอกอันนี้น้ำต้องเรียงด้วยไหมเอาผักขนลงขนลงขนลง
เมี่ยงไข่มดแดงว่านนี่แซ่บบ่ล่ะปู่
แก้วห่อนมาถึง
เมี่ยงไข่มดแดงว่านนี่แซ่บบ่
ก็เมดอยู่หันละเมดเมื่อเมื่อหันคือนั่งจอยออกมาให้พ่อ
ครับ
งวดถึงมาพ่อถึงนั่งคอยนั่งวัน
ครับปู่
เอองวดถึงมานี่นะ เออเอาไข่มดแดงมาฝากมาแขบคักแขบแม่ว่ะ
ครับ
แต่ว่า เพชรแต่บักพริกน่ะ ไข่มดแดงบ่ค่อยเพชรนะเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าตำแก้วใช้บักพริกหลายแค่แค่เพชรเพชรลืม
ครับปู่
แต่ว่าถ้ากินถ้าคือหมูหลายเรื่องก็คือ ด้วยใช้ใช้หอยไข่มดแดงแล้วหมดว่านี่ผู้ใดกินแต่ว่ากัน
ยิ้มให้กี่คำไงปู
โอ้ยกวนคือหมูเฮียไทยไว้ลืม ลืมแห้งคอข้างใน พอเขาว่าหนาได้ลืมว่าเอ้ยว่าถึงหนังเนาะ ลืมแค่ปัญญาคือหมูน้ำตาโดดไทยไหม
แล้วแซ่บปู่
เออผู้ผู้แค่โดดหรือหรือว่า
<laughs> บ้านปู่เฮ็ดโยชน์ใส่
เออทั้งน้ำหูน้ำตาโดดแค่ยืมกินเชื้อแค่ว่าแค่ว่าแค่ว่าห่อเอาห่อเอาเขาน้ำหนาได้ว่าแต่ปูผู้ว่าเขาน้ำหนาบอกยืมได้ ว่าแค่ว่า เออมันมาถึงพอกินเนาะว่าแค่ แค่มาถึงพอกินมันขี้เกียจไปว่าแค่ว่าเนาะ
ครับปู่
อ่าขอให้อีนางแตงโมมือโชคมือราบมือโชคมือหวานหึงหึงเงินเงินนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่ม มาหวาน
ยิ้มกับ
อืม อีหยังลืมอีว่ามันไม่ขนเออ เรื่องมันคือเบา โอ้อีหยังละขึ้นโชว์จังหน่อย ปาดคือเขาปาดคือเขาปาดคือท้ายบังลืมรู้บังเคยเอเคยเปิดคือเขาวัน เห็นตัวอย่างบ่โอ้ เหลืองชุบก็ปาดคือเขาเปิดจะกลับอ่อนเปิดจะเอาเขามาไปเถอะ
ย้อนบารมีปู่ล่ะปู่
ลืมได้โชคได้ราบคือบ่ลืม
ได้พ่อนั่นอยู่ปู่
เออค่ายืมเราเอาแค่งอนต่อไว้มันบ่อืมเก้าสองน่ะอืม
ครับ ครับปู่ ครับ
นั่นน่ะเห็นว่าพอบอกว่าจะให้รำได้ก็ลืม
ครับปู่
บอกได้คำมันเดียว
ครับ
ใครรู้ยืมจำได้เนาะ
ครับปู่
เออขอให้ยืมมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุมันขวัญยืมแล้วลูกเออทำมาค่ะคือให้เจริญเจริญพร้อมครอบครัวนะ
สาธุสาธุ ครับปู่
ยืมมือครอบครัวหรือเปล่า พอคือไปถือครอบครัว คือจะยืมพวกอย่าง ยังนอนแต่ข้างนอกอีพอเพิ่นนอนในห้องเขาคืออย่างนี้พอว่าค่ะ เออคือเรื่องมันครอบครัวบ่ยืม
ครับปู่
ยืมอยากจะเมื่อมาบ่ยืม
บ่ปู่
พ่อคือหายใจนะ ข้าอยากจะเมื่อไม่ได้แกงเลยลืม
เมียเก่าแต่งใหม่
ข้าเถื่อเมื่อมาว่างซะก่อนจะลืม
ครับปู่
มาว่างมาแจมพอก่อนนะอืม ถ้าจะทำว่าได้งานมันมาเริ่ม
ครับปู่
ว่าเอาไผบอกคือชื่อ มันเป็นไรขอให้ลืมมือโชคมือราบมือโชคมือหมาขอให้ทำเด็กนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ลืมลืม
ครับ
อยากได้เงินแต้มเนี่ยเดี๋ยวพอถือหายมือ
ครับปู่
เอาวะ เอาวะลืม
เอาอยู่ครับ
เงินเป็นก้อนลืม
ครับปู่
ก้อนบักไงผมลืม
ครับปู่
แล้วก้อนไงก็ลืม
เอาเดี๋ยวเนาะอยู่
คือใจว่าละลืมพอเขาทำว่าใจ
ใจ ใจอยู่ปู่
เอาอีลืมไปลืม
ครับ
ชูชูแล้วก็ชู ต้องขึ้นหนังหมากมากเลยเด้อก่อนบักไงเลย
แม่นอีหลีติปู่
ชูชูแล้วก็ชูมาอีก นี่จะบอกคนถือชื่อจะบอกแบบนี้ มันจะบ่ได้กลับนะเหมือนแล้วว่า คือคือคือใจ ก่อนไงขาดเลยลืม
ครับปู่
มันมามันไอ้หยัง
เอฟซีจะปู
โอ้เอฟคือผ่านทางช่องประเทศถอดแหวนที่ งานมาหลายครั้ง นางพงรดาชวนทือหนึ่งพันบาทนอท้อนึกกระยาโพนเงินเอ้าคนชื่อกับโพนเงินมานายชันโบตันพวงมาลัยเก้าพวงถวายปู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสี่บาทแปดคือ นางกึงดามสองพันบาท อ่านก็เด้อเดี๋ยวคือมันถูก อ่านว่าอ่านแต่มันหลายโพด อืม หลาย หลายคนดีกว่า ใช้เงินครบว่าเขียนมาหลายๆครบหมด ทำว่าเก่าเก่าเท่าไหร่เก่า
ไก่เกินที่จะปู
ทำว่าไม่เก่าเก่าคือว่าไม่เก่า ว่าไม่เลยเรื่อง
ลูกใส่ไปเป็นร้อยเลยจ้ะปู
เขาหาแค่เก่าเก่าหรือ
ไม่ใช่เก่าๆติปู่
เขาบ่เห็นเก่า
ร่วมกันหมดจ้ะปูร่วมกันแล้ว
ว่าต้องร่วมแบบว่ามาใช้มา
ใช่ไหม
เพื่อนเก่า
เอามาใช้มาคือลืมเก่าเก่าน่ะ มันจะถือเป็นเก่าเก่าหรือ
เก่าๆติปู่
เออ ว่าเก่าเก่าคือทั้งหมด ใช่คือมือเก่าเก่าทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่ามือเก่าเก่ามือก็ร้อยก็พัน เหมือนมัน มือร้อยมือพัน มือใบขาวด้วย ต้องมาใส่เก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวปู่เด้อ
ค่อยกับคุกเข้าใจไหม
เขาสิ
เอามาใส่อีกเนี่ยสามบาท
สามบาท
โอ้ยแล้วไปเนาะ
แล้วปู่ครบแล้วครบแล้วครับ
เร็วเร็วเร็วมึงไปร้านหน่อย ขอทายเร็ว เดี๋ยวอ่าน เอาไม่ร้อยเก้าบาทอีก
เดี๋ยวมา
มันแค่เอง
ครับปู
ร้อยเก้าบาทนี่ว่ามันแค่ว่าท่านครบอยู่ น่ะมันต้องใช้คำว่าครบด้วยเห็นว่าอ่านคือไปเรื่อยพอเออจะอ่านเก่าร้อยเก่าเก่าแล้วพอเออว่ากัน มันเปลือง
ได้แล้วจ้ะปู
ครบไปอืม ครบไปแล้วเออเอาเอาได้แล้วบาทอืมนะ อ้าวให้ลูกร้านขายบุญทุกผู้ทุกคนรวมบุญมาเด้อเด้อขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเพราะว่าเขียนไว้เก้าเก้ากับร้อยเก้า มันไม่มีเก้ามันจะได้ยังไงพ่อก็ต้องทวงสิเข้าใจไหมโอเคไหมอืมเนาะเกือบบ่ได้เห็นไหม
จ้ะปู
มันก็ถวายบ่ได้อีก มันได้เงินถวายนี่ล่ะเนาะ มา
นี่จ้ะปูต้นเงินให้จ้ะ
เอออันนี้เขาขาย
มียาดาจ้ะปู
มันคือเตี้ยอยู่แค่
โอ้
งางงางเรือดาว เรื่อง
ครับ
สิกู
ตั้งก็ตั้งก็เรื่อง
เตี้ยกะเตี้ยกะดอเนาะปู
ขาดทุนจ้ะปูต้นขาดทุน
ขาดทุนมันก็คือมันเป็นก้อน โอ้ถุงกับถุงโพดเมื่อวาน
เกิดมาเกิดนะไม่ต้อง
ตำเนาะ โอ้ยตำก็เกลือโอ้
มันนี้มีแต่ต้นมะขามเตี้ยสิปู
ปกติแต่คนเนาะลูกหลานพ่อ โอ้ ถุงเมื่อวานคุณน่ะเมื่อไปหายหลังเนาะอันนี้ตั้งกับกลมรถกันเหยียบหัวขาเขาเบิ่ง กับพวกกับเกินเด้ออีนางเบื่อด่า นางเบื่อด่าคอมแบกพร้อมครอบครัวขอสะสมข้างบุญขาดทุนอีพ่อเยอะแยะเหลือเกิน แต่ให้แม่ครูเหมือนเดิมมากันแม่ครูคือได้หลายค่ะวะ แม่ครูกับพันหนึ่ง อีนั่งเกวันกับพันหนึ่ง บักเขียเอกหาเลย เขาเขาหาแล้วพอสามพันหนึ่งหว่า อีนั่งแต่โมกับสองร้อย มาต้องร่วมเป็นเท่าไหร่ หลายปะทุมันได้ก็ของพ่อคุณ เออ เป็นนั้นเขาบอกให้พ่อแก่ เนาะอีนางเบื่อได้ขึ้นมาเรื่องงานหนัก บ่ได้หรือ ต้องระบุด้วยให้ปู่ตาเป็นคนเก่งวันนี้นะ ถ้างั้นไม่ได้นะ เออขอให้อีนางวิระคอมแบก พร้อมครอบครัวขอให้มือโชคมือราบขอให้มือโชคมือหมานงวดถึงมาจะให้บุกขึ้นหามันได้กำไรจากร้านเป็ดเด้อเด้อร้านเป็ดเนาะโอเคนะเออได้หรือเปล่าลูกมาได้เรื่องอืมนะเกลือกับมือเงินด้วย อืมเกลือกับง่ายรู้เนาะอืมเนาะ
ครับปู
พ่อกับเที่ยวเด่นทันทันละลืม
ครับ
เนาะ
ครับ
ดีกว่าไม่มีต้นมีต้นเตี้ยๆดีกว่าไม่มีเลยเข้าใจไหม
ครับปู
อันนี้ของใครไม่มีชื่อเลยเนี่ย
ของลูกกับของหมอเสียเอกจ้ะปู่
เออเขาบอกจะเออพอบอกกับเพื่อนก่อนก่อนของ
จ้ะไม่ได้ทำเป็นต้นจ้ะปู่
เดี๋ยว นี่คือก็ได้
ถวายเป็นจาน
เออต้องใส่จานเนาะเพราะว่าไม่ได้บวชเป็นเชียง
ต้นจาน
เออได้บวชเป็นจานถือถือ
สามพันจ้ะปู่
เบิ้งก็ เอาครบรู้หรอ เออขอให้อีนักกอดกับบอกคือเออ ให้มือขบมือหลับมือขบมือมันอายุวันนะถูกขาพอรักหึงหึงแล้วก็รวยวันนี้ก็มาขำไม่มีใส่จานมาอืม ผัวบวชนานเลยเป็นจานนี่ว่าเป็นคือเราว่าเป็นเชียงนะพ่อนะก็บอกแค่อื่นจะบวชน้ำได้หรอก บอกเคยบวชถ้าเครือเราจะมาหาเอื้อได้บอก จานเอง ว่าคืออะไรเรื่อง เป็นงั้นเขาบอกคือเราเรื่องใช่ได้ พอคือบอกหัวหมู่บ้าน พอคือมาหัวมึงเลยพอ หัวไม้ก็ได้เรื่อง หัวว่ากันไหนเนาะคือกูจะหัวใจเนาะ
หัววางได้ปู
เอาก็คือเรื่องหัวมันบ่คือเอาโกนซะเนาะ
เอาโกนครับปู
เอาโกนเนาะ
ครับ
มือนี่เอาไปโกนเนาะ
ครับ
โกน
เพราะว่ามือว่าโกนนะเรื่อง
ครับมือนี้มันโกน
ว่ามันว่าถึงเลย
เมียนี่รีบปู
คิดว่าได้จะคน เอาไปโกนดีกว่าเพราะว่าวันนี้เป็นวันโกน
ครับปู
พรุ่งนี้เป็นวันพระใช่ไหม
ครับ
เออคือช้อนบอกแค่เออโกนใช่ไหม อยากหัวบอกแค่เออโกนอ๋อว่าท่านเบากับหัวใช่ไหมเออ
ครับปู
โกนไปจะคือเดือดใช่ไหมแค่เออ โอ้ อยากหัวอะไร หัวบอกแค่เออโกน แปลกว่าค่ะ
ที่แปดนั่นเอง
แปด
เอาจะจะไปโกนจังค่ะ
อืมครับปู
โอ้มันก็ไปแต่หัวมาโกนจังคือเนาะ
ครับ
คือ แปลกแล้วจะถึงนะเออ
ครับ
โกนจังไงก็โกนจังคือวันนี้ โกนที่แปลก มาทางว่า มันก็เปิดกระดับหัวด้วยน้องยืมเนาะ
ครับปู
ยืมกับโกนบ่เปิดเล็กโกนแบบ
บ่เป็นครับปู
ใครบอกหัวเราจะโกน เนาะ มันเป็นแค่อย่างนี้บอกแค่อึโกนถ้ามันคิ้วนะถ้าโกนไม่คิ้ววันนี้ระวังตัวให้ดื้อเขาว่าอืม อ่ะก็ได้หรือเปล่าเนาะ ได้เรื่อง ได้วันนี้แหละไม่ใช่พรุ่งนี้
สามตัวเหมือนเดิมไม่ใช่ปู่
เช้าโตอยู่แล้ว เออหมดไปเดี๋ยว
หมดแล้วจ้ะปู่
เออเดี๋ยวกินบอกข่าวร้องข้อก่อน ขั้นนี้อารมณ์ก็คือบอกอืม ขั้นอารมณ์บ่ค่อยดีปานนั้นก็ถือว่าได้ช้ำตัวเอาช้องตัวคือคือนั่นแหละ เนาะ
จ้า
เอาน้ำมะพร้าวหวานเลยน้ำมะพร้าวหวานหวานยืม
ครับปู่
หวานอืออือหรอยืม
ครับ
เอาก็คือบักพร้าวก็ถึงเมื่อเราเรื่องไอ้กูนะคือเบิ้งกันว่าพากันเบิ้งว่า
จ้ะ
จ้าปู่
มาแค่เออไปคือบักพร้าวให้พอได้มั้ง
ครับปู่
หาหาหาเบิ้งเงินก็เริ่มเงินบ่บอกแค่เออบ่ขอเงินคือเลยบ่คอยถือแล้วคือให้ติ๊กมันชักกันแบบ
เพื่อนมาเลย
อืม
เก้าห้าสอง
เออบ่ความมือเงินว่ากันอืมคันเมื่อบ่หายนะคือเด็กรู้ว่ากันคือรู้ก็มูแต่ว่าเมื่อไรก็มูถึงไปคือปักผ้าถ้าฟังเราแค่นั้นก็บ่ได้กินอืมเออนั่งไว้หาเจ้าผู้ขาออกเว้ยว่ากันรถก็คือปื้อว่ากันบ่คือจมไม่แก่เงื่อนครับพาว่ากูจะคือคือพ่อก็จะปอดคือกันแล้วพ่อก็คือหาหายแล้วมั้งแล้วว่าก็เอามาหาถุงว่ามันคือว่ามือจะเถื่อนมือหนึ่งเอาเอาไปว่าคือเอาไปคือได้แล้วอืม
ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
คือใจเยี่ยมเหลือเกิน
อ่าฮะ
ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
อัตตาหน้าร้านมายืมเนาะ
ครับปู่
ตั้งแต่จะไปพ่อช่วงคือคือคือเด็กเนาะช่วงบ่มากลับมาให้มาเจอกันคืออะไรยืม
ครับปู่
เออเอาไปไปจัดการให้มันได้นะลูกนะ
ครับ
เออให้ลูกร้านชูผู้ชูคนคือรวมบุญมาแล้วลูกเออให้มือโขกมือรากมือโขกมือไม้ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกวันทุกวันนะลูกนะอาจจะเริญจะเริญลูก
สาธุสาธุ
ห้าห้าเจ็ดเจ็ด
แสดงว่ามีเป่าตรงนั้น
เป่าแล้ว
ห้าห้า